สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ จะพามาเที่ยววัดหงษ์ทองค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่ มีโบสถ์อยู่กลางทะเลนะคะ วันที่มานะคะจะเป็นช่วงน้ำลง แล้วก็เป็นช่วงวันหยุดนะคะ คนเยอะมากจริงๆ แต่ทีนี้ก็คือ คนเยอะจนแบบ ไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในเจดีย์ได้นะคะ วันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศ ภายนอกมาฝากเพื่อนๆนะคะ เรามาชมวิวภายนอกวัด หงษ์ทองกันเลยค่ะ ฝั่งขวามือนี่นะคะ ถ้าเดินไปก็จะเป็นร้านกาแฟของทางวัดค่ะ แล้วก็อยู่ติดๆกันก็จะเป็นเจดีย์เขาเรียกหอคอยไม่แน่ใจ ค่ะ แล้วเขาก็ยังไม่เปิดอนุญาตให้เข้าไปอะค่ะ ก็เลยอดไปเก็บภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นหน้าร้านกาแฟค่ะ ก็จะเห็นเป็นแบบให้ดูภาพมุมกว้างนิดนึงนะคะ นี่เด็กวัดสองคนไม่รู้เขาทำอะไรกัน พาชมท้องทะเลไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าสัญญาจะพาเข้าไปข้างในวัดกันค่ะ เอาจริงๆนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่มีความสงบมาก ถ้าเพื่อนๆมาในช่วงที่ไม่ใช่วันหยุดหรือว่าเทศกาลนะคะ จะเป็นวัดที่มีความสงบมากๆอีกวัดหนึ่ง คือเป็นวัดที่มาแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ แต่ต้องไม่ใช่วันหยุดนะคะ บรรยากาศภายนอกจะเห็นมีเรือประมง เวลามาก็ชอบมานั่งดูวิวดูบรรยากาศ มันทำให้ใจเรามันแบบสงบไปอีก วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สัญญาครั้งหน้าจะพาเข้าไปดูข้างใน ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ